สวัสดี วันนี้เราอยู่ในรหัสจิวลี่ FF วันนี้เราจะมาแฮก ID นี้กัน ข้าคือแฮกเกอร์อันดับหนึ่งของประเทศไทย ตอนนี้ข้าได้ยึดช่องนี้แล้ว แล้วข้าได้ยึด ID นี้ไปเป็นของข้าเรียบร้อยแล้ว วันนี้ข้าจะมาใช้เพชรทั้งหมดที่มีในรหัสนี้กัน มาดูซิมันจะมีอะไรบ้าง <laughs> อันดับแรกเราจะสุ่ม skin ปืนก่อน แต่ไม่ดีกว่า เราจะทำอะไรก่อนดีกับ ID นี้ เราจะเลือกสุ่มอะไรดี เราจะสุ่มชุดดี เราจะสุ่มอะไรกันดีทุกคน ทุกคนต้องช่วยกันเม้นนะ ถ้าเกิดทุกคนไม่ช่วยกันเม้น ข้าจะแฮกระบบของทุกคนทันที อันดับแรกข้าจะมาดูพวกของกันเลย ไอดีนี้ต้องถูกข้าใช้เพชรให้หมด เราจะมาเริ่มจากอันไหนกันดี ให้ทุกคนช่วยเม้นมาเลย ข้าจะส่งให้ทุกคนดูไว้ เราจะมาเริ่มจาก skin ปืนไหนกันดี ฮ่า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 ไอดีนี้อยู่ในมือแฮกเกอร์แล้ว ไม่มีใครสามารถทำอะไรข้าได้ ข้าจะใช้เพชรให้หมด ณ ตอนนี้ เราจะเริ่มจาก skin ไหนกันดี skin ไหนดี FAMAS เลยแล้วกัน skin นี้สวยมาก โอเค จัดไปหนึ่งกล่องแล้วกัน ไม่มีบัตรส่วนลดกดไป แล้วก็เปิดครับ เฮ้ย ได้อะไรวะ โอเค อย่าไปสนใจมัน กดยกเลิกไปเลยนะ ไม่ต้องสนใจอันนี้ อันดับที่สองเราจะมาทำอะไรกันดี เราจะมาใช้เพชรทำอะไรกันดี เราจะสุ่ม skin ปืน UMP กันเลยดีกว่า มา จัดไป ได้มา3วัน โอเค ถือว่าโชคดีอยู่ และ60เพชรสุดท้าย เราจะใช้ทำอะไรดี แน่นอน ข้าจะสุ่มให้หมด แล้วข้าจะแฮก ID นี้แล้วเอาไปขายทิ้งซะ <laughs> ไม่มีใครสามารถหยุดข้าได้หรอก แล้วให้ทุกคนกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามคลิปนี้ ถ้าไม่กด ข้าจะแฮกระบบทุกคน <laughs> อันสุดท้ายเราจะสุ่ม AK มังกรเลย เปิดไป ได้มา 24 ชั่วโมงคุย แม่งเอ้ยไอ้เหี้ยเกลือชิบหายเลยวะ อะไรวะ โอ้โหเกลือสัสๆทำไมมันไม่ได้อันนี้วะ มันไม่ได้ถาวรเลยวะ แฮกเกอร์หัวร้อน ไม่ไหวเลยแบบเนี้ย ได้ฟาร์มมันมาถือว่า skin นี้สวยมากเลยนะ แล้วก็ดีมากด้วยโอเคไปละ